อืม
Introducing your champion.
I'll put the kettle on for any survivors. So, just, uh, me and you then? We do this for science!
สองตรีเหรอ ลงข้างหลัง มีคนตามมาลงข้างหน้าด้วย
An enemy landed.
โอ้ลงข้างๆเลย แล้วปืนอยู่ไหน
I think we could all use a pick-me-up. Flinging an arc star. I cracked that hooligan.
เพื่อน เพื่อน
Taking a wee bit of damage. Reloading.
เพื่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อน
Enemy down.
อ้าว มันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
อ่ะ
First blood. Well, you can't solve the eternal mysteries of the universe without breaking a few eggs.
เฮ้ย มัน
Reloading. Whole squad down.
อีกตีหนึ่งมาแล้วอีกตีหนึ่ง
จะบอกนะเก็บคนเดียวอ่ะ
Fighting down to
ไม่ไม่ไม่พี่พี่รัดตัวสุดท้าย
ที่มาร์คลงโบไว้
Target here.
Longbow D M R here.
I'll use that.
ก็เก็บคนเดียวเลย
We've got a bad guy. They're close. Got some materials here.
Pick up your feet. Let's go here. Sure.
เฮ้ยโดนดึงขาพี่
พี่ก็โดนนิดนึงเมื่อกี้เนี่ย
Champions out.
โอ้พี่เพื่อนมันไปอีกแล้วอ่ะ
Champion of what?
เออเพื่อนมันเก่งไงเพื่อนมันเจ็ดพันแปดคิวเนี่ย
เหรอดูตรงไหนเนี่ย
เออ ก็ดูตอนเริ่มเกมไงไอ้ที่ตัวเลือกเลือกตัวละครน่ะ
อ๋อไม่เคยสังเกตใครเลย อ๋อ
มันติดป้ายให้บางบางคนเขาอยากโชว์ไง
ถ้ามัน อ๋อ
ก็จะเอาติดป้ายมา
ทำไมเกมนี้มันไม่มีโซโล่อ่ะ
ก็มีนะ
We're already inside the next ring.
เหรอ
พวก pro player ไงจะกดแบบว่าโซโล่ใช่ใช่
หมายถึงแบบแบบแบบ แบบมาคนเดียวอ่ะ
Pulling the trigger.
pro player ไง
Got him. I'm spotted. Taking fire.
อุ้ยพี่เจ็บ
Beautiful.
ตายแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
Deploying Hellstorm.
ใช่ใช่
Took down the last of that squad.
นี่พี่ยิงตัวสุดท้ายอีกแล้วเหรอ
Nice and clean.
Like that, you'd earn the Sabathi Peace Prize for, you know, war.
Reloading.
ใครชุบอยู่ตรงนู้นเนี่ย
Care package.
Care package dropping from low orbit.
อืม
เป็นคู่เตอร์ที่ดี
อืม
<laughs> ที่เก่ากูยังไม่ ได้ฟาร์มเลย
Extended heavy mag here. Level two.
เดี๋ยวเพื่อนก็ไปอีกเนี่ยดูเห็นป่ะ
<laughs> โอ้ยโอเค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 
เดี๋ยวเพื่อนก็ไปอีก <laughs>
โอเคโอเคกูตามกูเก่งกูตาม
เดี๋ยวพี่ตามไป
That way called.
Half the squads are worm food.
มันมีคนคราฟของเหรอพี่
เอ๊ะ
Kill leader.
มันถึงจิ้มอ่ะ
New data.
ไม่ใช่โอ้โหไม่เอาไม่ให้โอกาสกูแบบเก็บของเลยอ่ะ
ฟาร์มของ <laughs>
เออ
พี่
Look, there's a mark over there. Let's hunt prey there.
Spotted a bambo over
Wrapped
เฮ้ย
there.
in level three shield.
พี่
Prey in sight. Adjust your scopes. They're far.
มันอยู่เนี่ย
โอ้โหตรงเพื่อนก็มีพี่พี่พี่เมย์เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยนี่ก่อน
พี่ไปพี่ไป พี่
Current angle sucks.
พี่หนีแล้วไม่อยู่แล้ว
Switching it up.
<laughs>
โอเค
Enemy spotted.
พี่ก็ว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วนี่
Okay.
Target spotted. There's an idiot. Contact with target.
Got some prey right here.
ใกล้ๆเลย
ใช่พี่ได้ยินอยู่ตรงเนี้ย
Being shot at. Thermite out.
Prey spotted over there.
อยู่ข้างหลังนั่นแหละ
Down to mark.
Reloading. Reloading.
<laughs>
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งเถื่อนชิบหายเลย
Killed an enemy.
แต่พี่แต่พี่ลาดมันนะ
เออ
Grenade!
<laughs> เออพี่ลาดมันสามคิวแล้วเนี่ย
พี่พี่ยุ้ย
Bad boys are shooting at me.
ไอยพี่ยุ้ย
Bang.
พี่เมย์ข้างบน
<laughs> ใช่ใช่พี่เห็นพี่เห็นนะ
Just a tick. Healing up.
เรียกพี่ยุ้ยเฉยเลย
Fire.
Just try and hide with that shiny tag on you.
โดนโดนไป ห้าสิบโดนไปห้า สิบ
Just giving my Dinna fash yourself. Here's a pick-me-up.
<laughs> Very low very low very low โคตรโคตร low เลยมันเหลือแค่นัดเดียวอ่ะ
Shields recharging.
ช่วยเพื่อนก่อนอุ้ยมันลงไปหาเพื่อน
Reload, them down.
เอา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 
พี่หามันไม่เจอ
Shields recharging.
ตรงไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
Just a sec. Healing up.
ตายเลยปะ
ตายเลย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  เออเหลือตรงนั้นอีกตีหนึ่งอะ
Optics here.
Evo Mark over there.
นั่นน่ะ
Rejuvenate. Gotcha.
Evo shield here. Level three.
Pick me up's taking us to new heights, Newty.
Recharging my shields.
ไม่ไหวแล้วไม่มีชิวใหญ่
พี่มีอยู่สี่อันเนี่ย
Round two, beginning ring countdown.
เขาอยากได้
Keep calm, darlings. We're already inside the next ring.
sniper optic นะ
Attention, delivering replicator.
Replicator entering orbit, dearies.
มันไปอีกแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เออ
ไปด้วย ไปด้วย
พี่ไหมมะ
เดี๋ยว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 
แม่งไปยังไงหมิวเลยหมิวสอง
<laughs> ไม่ไม่ยิงกว่ามิวอีก
เออ
เพราะคนนี้เขาเก่ง
แม่งได้ปืนไปเลยพี่นิดแล้วแม่งยิงได้นะประเด็นอ่ะ
ใช่ มันเก่งไง มันก็เลยมั่นใจ
เออ
แล้วมันนอกวงแล้วนั่นนั่นนะเพื่อน
เพื่อนนอกวงไปแล้วไม่สนเพื่อนบอกจะไป
No, no, no.
อืม
Let's avoid that spot.
Echo and I'll tag along.
Got a check.
Keep an eye out for sniper optics.
Got some materials for us.
One of us should make clean kills.
ที่มีเมดคิดตั้ง
จะหานี่ให้
Materials.
สองอัน
ไปแล้วโอ้ยตามไม่ทันแล้ว
Attention, the kill leader has been eliminated.
พี่รอในวงแล้วกันขี้เกียจวิ่ง แต่ในวงก็มีนะทำไมมันไม่มาหาในวง
Got some materials here.
มันโปรปะวะแบบแม่งไปที่ที่มีคนเลยอะ
Let's head in that direction. Replicator over there.
อ่ะ
Respawn beacon over there, darling.
อ่ะติ๊กอะไรนะ
มีคนชบเหรอ
พี่ยังไม่ได้ยินอะไรเลย
Watch out, darlings. Baddie nearby. Let's explore that way. Enemy over there.
Warning, ring closing.
พี่ยุ้ยทางนี้เอยพี่ยุ้ยอีกแกเออ
<laughs>
เล่นไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันจะเรียกพี่ยุ้ยอยู่ได้
เออ
Might be something good that way.
มีคน
Enemy over there. Eyes to the skies. A care package. Listen up, I'm getting shot at.
เอา เดี๋ยว
Being shot at. Broke their shield now. Up and away, Newty. Deploying help drone. Just giving my shields a recharge.
อยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย
Airstrike. Keep moving or we're minced.
อยู่ไม่ได้ค่ะตรงนี้อยู่ไม่ได้ค่ะ
อยู่ไม่ได้ฮะ
เรียกแม่งเกือบตายคนนั้นอ่ะ
Prey in sight. Adjust your scopes. They're far.
เฮ้ยเออคน
Hostile over there.
Prey's tag. Take him down. I cracked the target's shield. Got a tag. Let's move there.
Be ready, Newt.
เฮ้ยพี่ยุ้ย
ไม่ใช่พี่ พี่เอง <laughs>
Contact. Right here. Don't revive me, pals. Not.
โอ้แม่ง
แต่คือพี่พี่ต้านตรงนี้ให้แล้วเนี่ย
ชี้เพื่อนแม่งไปกับบึงอ่ะกูตายเลยค่ะ
เนี่ย
แทนที่จะถอยมาเออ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 ทำมันพี่เอามาไปหมดเอาไปหมดเอาไปหมด
<laughs>
โดนพี่
เกลี้ยง
ชุบหมอชุบหมอเออชุบ
Hold that whole squad.
หมอ
That's for you, Mom. Yikes. It's a long shot to the next ring.
อ่ารอดไหม
Watch my back. I'm healing.
ชุบฮิวก่อน
พี่เนี่ยรอดไหม
มีอีแวกนะมีอีแวกนะในตัวรอดไหมเนี่ย
พี่ไม่มีแบกแต่พี่มีที่ชุบ
วิ่งไหม
เดี๋ยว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 ต้องอีแวกนั่นแหละ
We got a minute, Echo, and the ring's far. Want a race?
ชิวเฉียด
ไม่ตามแล้ว
Got our teammate person banner thing.
เพื่อนชื่นอะไรไม่ตามแล้วไม่ สนใจแล้ว
Replicator incoming. Pretty close. Tower. Could save us a hike. Watch my back. I'm healing. forty-five seconds and the ring's far. Sure you can't carry me, Echo?
อุ้ยพี่เหลือสามตี้
ไอ้เหี้ยไม่มีไซลิงเลยในตัว
<laughs> อย่าถามหาไม่เคยพบค่ะ
<laughs> ทำไม
<laughs> อุ้ยพี่เมย์ทำไมมันกระตุกวะดูเพื่อนแล้วมันกระตุกเหรอ
ไม่นะ ตอนนี้พี่ยังไม่กระตุก
เออ
Healing up.
สิบสี่วิ
Ten seconds to get in the ring, Echo.
หวังว่าคงจะไม่มีคนนะ
ไม่ต้องก่อน
เดี๋ยวชุบก่อน เดี๋ยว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 มันก็เข้าวงมา เดี๋ยวไม่มีทางชุบแล้ว
อ๋อ
Delivering care package.
นกพี่อยู่ไหนวะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำไม น้องก้อย ชุบไม่ได้แล้ว หรือมันหนีไปวะ
ชุบได้ ชุบได้
Recharging shield.
เข้าไปข้างในบ้าน
ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปแล้ว
ไม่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 
พี่พี่พี่หลัง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ ได้ยินเสียง
พี่มีที่ชุบอยู่ไม่เป็นไรพี่มีที่ชุบอยู่
บูเลยบูเดี่ยวเลย <laughs>
โอ้พี่เปลี่ยน อี แวก แล้วพี่เปลี่ยนที่ชุบมาด้วยไง ไอ้เก็บกลับมาเดิม
อ๋อ
หาที่หาที่ก่อน <laughs> หาที่ชุบ ทำไมมันเหมือนตามมัน
พี่มันชุบมันชุบมันชุบ
โอ้ยแมงชุบ
อย่าบอกนะไอ้ตัวที่พี่ยิงแล้วแม่งชุบอ่ะ เก็บมาด้วยอะ
Deploying a respawn beacon.
เฮ้ย ตายดีอีกนะ
I've got a minute. Left. Grenade. Getting a fresh angle. Rings near, Echo. You've got forty-five seconds to find a snack.
เดี๋ยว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 
พี่ระวังพี่จะโดนหน้าหลังหรือเปล่า
ใช่พี่จะโดนหน้าหลัง
เหนื่อยเลยนะ
Tagged and half in the bag. Getting shot at. thirty seconds left. Should get to the ring and hunker down.
เข้าบ้านได้ไหม
เฮ้ยเหี้ย
Didn't need binoculars to see that coming.